สวัสดีจ้า มากินข้าวกับยายเฟื่องจ้ะ เสียงรถไถลูกน้อง อะไรเนอะ เสียงลูกน้องมา มากินข้าวด้วยกันจ้า นี่ยายมีน้ำพริกกะทิ นี่จ้ะ น้ำพริกกะทิ อันนี้แล้วก็ปลาส้ม นี่ก็ผักเรานะจ้า พ่อแม่พี่น้องมากินกันเลย อร่อยมาก น้ำพริกกะทิ อร่อยจ้ะ แตงกวา แตงไทย ปลาส้ม ปลาส้มทอด ทอดไหม้ไปหน่อย นี่จ้ะ หอม พริก ใส่มาทำไมไม่ช้อนเนี่ยอร่อยจ้าทุกคนจ๋า กินมากก็ไม่ได้เบาหวาน ยายขอพูดหน่อยนึงนะทุกคน พูดถึง คนที่ด่าอสมอะจ้ะ หมายถึงว่าจังไม่รู้อสมเนี่ย เงินเดือนแค่1,000 เดียว แล้วงานก็โอ้โห ให้ไปอบรมตรงนั้นให้ไปอบรมตรงนี้ แล้วก็ให้ไปตรวจลูกน้ำหมู่นั้นให้ไปตรวจลูกน้ำหมู่นี้ คำสั่งของหมอ เราก็ไม่ได้ว่า แต่เฉพาะค่าน้ำมันไปก็ไม่เหลืออะไรแล้วทุกคนจ๋า เราทำตามหน้าที่ เราเป็นอาสาจ้า อาสาดูแลพี่น้อง ในหมู่บ้านในชุมชน เราก็ไป เรามีหน้าที่เป็นอาสาจ้ะ และทำไมจะต้องเอาไปว่าจังเลยอสมเนี่ย หาว่าอสมโหเชิดมั่งสะอะไรมั่ง คุณต้องไปดูเวลาเขาทำงานจ้า เขาผัดเวรกันทำนะจ้าแล้วอนามัยก็ต้องไปอยู่เวรจ้าไปช่วยหมออยู่เวรไปช่วยหมอจัดยา แล้วก็ไปทำความสะอาดบางทีต้นไม้ต้นไร่รกใบไม้ใบหญ้ารกก็ไปช่วยกันเก็บกวาดจ้ะ เงินเดือน1,000มันจะไปเหลืออะไร แล้วหักค่าประกันอีกเดือนละ300กว่าบาท มันไม่เหลือหรอกเงินเดือน1,000อะ ฝากด้วยคนที่ด่าอสมอะ ที่รู้มาที่เห็นมาน่ะเจ๊อคนหนึ่ง แล้วก็ เจ๊กันคนหนึ่งที่ แซะอสมอะจ้ะ เราทำงานเพื่อทุกคนในหมู่บ้านจ้า เราไม่ได้ต้องการอะไรถ้าหมอสั่งมาเราก็ เดี๋ยวจะ มันมีเรื่องอบรมเรื่องงานเรามีตลอดแต่ก็ผัดกันไปจ้ะอสมในหมู่บ้านมีกี่คนก็ผัดกันไปจ้ะ อย่างผู้สูงอายุที่เขาไปยากไปลำบากก็อนุโลมให้เขาไปอสมไม่ได้ต้องการอะไรเลยคุณผู้ชม แค่นี้จ้าขอระบายหน่อย ในฐานะที่เป็นอสมจ้า ข้าวตก พูดแล้วขึ้น อร่อยจัง เจโออ่ะ ออ่างอ่ะ อักษรย่อ ที่ด่าเก่งๆอ่ะ แล้วเจ๊กออ่ะ ที่เป็นลิเกอ่ะ ดังๆอ่ะ อยู่โคราช สวัสดีจ้า จบคลิปแค่นี้จ้า และคอยติดตามคลิปยายเฟื่องต่อไปนะจ้า สวัสดีจ้า